ซากศพ
ซากศพเห็ดหนวดปลาหมึก
กินเหม็น เหม็นเหม็นหึง อ๋อนี่ปลาหมึกนะครับ ออกเนี่ย หอมล้มลง แข็งล่ะ นี่ปลาหมึกอ่ะ
อ่อนเนอะ
แต่เขาบอกว่าแต่แมงวันไม่กินแน่แมงวันก็มาตอมตอนที่มันจะออกเนี่ยไง วันนี้มันโผล่มาไง เฮ็ดนะ
ปลาหมึก
เฮ็ดมันจื่อเฮ็ดสากซอกไปลองยิ้มก็กะ มาวัดจุดถูกของแล้วนอกจากขายพวงมาลัยขายอย่างหน้าบ้านนี่ บ้านเล็ก มันออกดอกเดียวเนี่ย จากแมงวันตอมเต็มนี่ เออ171 ทับ 171หมู่12นะบ้านเลขที่นะมันเคยออกแล้วเนี่ย171เลย นี่171หมู่12
นี่เป็นข้อเปรียบเทียบนะครับ ว่าเห็ดนี้ เห็ดปลาหมึกหายาก เป็นอันดับ2ของโลกนะฮะเห็ดปลาหมึก มือออก
เนี่ย
เนี่ยเห็ดปลาหมึก มาดู
ครับออกจาก
มีราคา
เห็นนะ
นี่ฮะปลาหมึกเห็ดปลาหมึกกินได้เลยน้องล่ะ
เขาว่าน้องก็ไม่ได้กินกับเตี๋ย ว่ากล้ากิน
นี่เห็ดปลาหมึก จิ
ซากศพ
ซากศพเห็ดหนวดปลาหมึก
กินเหม็น เหม็นเหม็นหึง บ้านนี้ชื่ออะไรนะสมนึกอะไรนะสมนึกอะไรนะสุขสำราญ
เจ้าของบ้านสัจจายะตาค่ะ เจ้าของบ้านกับสัจจาย ปักเป็นเจียเจ้า
กำลังหันมันออกเลยเหรอ
กำลังวันเนี้ยมันกำลังโทรก๋วยเตี๋ยวนั่นมันคือ เนาะมันโทรคืนเดียวมันอย่างมาโทรนักแต่ว่าเนาะ
โอ้คืนเดียว
วันสองวันที่ผ่านมามันมีกับแมงวันก็
นี่เป็นข้อเปรียบเทียบนะครับ ว่าเห็ดนี้ เห็ด จิ นี่เห็ดปลาหมึก เห็ดหายากใช่ไหม
ไม่ใช่นี่โฆษณา
อันดับ2ของโลก เนื้อเรียนนิ่มนิ่มวะเนาะ
แต่
เนื้อนิ่ม จิ้มให้ไม่ใช่ เนื้อนิ่ม ที่มันให้ไม่ใช้ น้อง
ตาตา ตาตา
เห็ด แปลกก่อน